หลังจากที่จบส่วน production คือขั้นตอนการทำงานเสร็จแล้ว post-production เนี่ยเราทำอะไรบ้างไหมโปรโมทไหมหรือว่าสุดท้ายจบงานแล้วคือส่งให้สำนักพิมพ์ทำหมดเลย ในแง่ของสะอาดนี่เป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยได้โปรโมทครับ
คือจบสำนักพิมพ์เสร็จก็จบเลย
ก็รู้สึกว่าเป็นไทยแล้ว ที่เหลือเป็นเรื่องของบกแล้ว
อ๋อ อืมคือเขาจะให้เราทำอะไรต่อก็เรื่องของเขา
เออ
อ๋อพูดถึงลิขสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยเป็นประมาณไหนบ้าง
ไม่รู้เลยว่ะ
ไม่รู้เลย
เออเลคคอมิกมันไม่มีเซ็นสัญญา
อ๋อ
ก็ไม่รู้ก็เป็นของเรามั้ง
อืม
แต่ว่าพิมพ์กับเลด
อืม
ถูกป่ะเออ
คือตอนเนี้ยเหมือนสะอาดเรียนไปด้วยยังเรียนอยู่ปีสามใช่ไหมครับที่ธรรมศาสตร์เออแล้วก็เขียนการ์ตูนไปด้วยคือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างนี้แบบพวกรูปแบบของการใช้ชีวิตอ่ะ
ใช่
มันเป็นยังไงแบ่งเวลายังไง
ก็ค่อนข้างระเนระนาด
มั่วพูดไงว่ามั่ว
มันมั่วน้อยลงกว่า ช่วงแรกๆแต่ว่าแบบบางทีก็เหนื่อยจนแบบน้ำตาแม่งจะไหลออกมา
อืมจัด <laughs> ขนาดนั้นเลย
<laughs> เออแบบแต่ก่อนมันจะมีปัญหาเหมือนกันถ้ามีปัญหาการเรียนที่มาทำร้ายงานเราปุ๊บอะ
อืม
เราก็ไป drop
อ้าว
ก็ไปเขียนการ์ตูน
อืม
แต่มันไม่ drop หมดนะก็ drop บางตัวที่แบบว่าเออมันสกัดดาวรุ่งกูอะ
อืม
เออก็มาเขียนการ์ตูนแบบสบายใจแล้วก็โอเคเดี๋ยวไป summer เอาไปซ่อมเอาอะไรเงี้ย
อืม
ซ่อมเอาที่ summer แต่ว่า คือตอนเนี้ยมัน drop เยอะไปจนแบบว่าหลังมันชนเริ่มจะชนฝาแล้วไงเราไม่สามารถตัดอะไรได้แล้วอ่ะ
อืม อืม
เราก็เลยต้องเรียนให้ครบ
อืม
นี่อันหนึ่ง งานเป็นปีสามพอดีที่งานเยอะสุด
อืม
ในชีวิตมหาลัยพอดี
อืม
นี่สองการ์ตูนก็ต้องออก
อืม
พอดีอะไรอย่างเงี้ยจังหวะมันควรจะออก
อืม
นี่สามเอ้ยนี่สี่ยังวะแล้วงานของมหาลัยอ่ะเราดันไปยืนอยู่ในช่วงจุดที่รับผิดชอบเยอะอีก
อืม
มันต้องรู้ตัวก่อนว่า
ลืม อืม
โดยพื้นฐานเรามีจังหวะชีวิตประมาณไหนอ่ะบางคนอาจจะ
อืม
สร้างวินัยโดยการ list มาเลยเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยว่าชั่วโมงเนี้ยเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
แต่เราทำอย่างนั้นไม่ได้แน่นอนพันล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เออเราก็เรารู้ว่าเราเป็นคนที่ต้อง สร้างมันเป็นข้อเลยแบบว่าวันนี้ต้องได้เนี่ยปึ๊บ โปะไป
อืม
เออเราก็ต้องอาจจะเพิ่มขึ้นมาให้มันแบบเวอร์ๆหน่อยหนึ่งว่าเนี่ยวันนี้เราเขียนการ์ตูนสัก10หน้าเพื่อที่ เราจะได้พยายามพุ่งไปจุดนั้นแล้วเราได้สักห้าหน้าอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ได้เกินมาตรฐานที่ควรจะเป็นสักสามสี่หน้าอะไรเงี้ยเออมันอาจจะช่วยในเรื่องแบบ
อืม
การจัดการเวลาทำงานแต่สมมุติถ้าต้อง
อืม
balance เรื่องเรียนอ่ะเรา เราแยกโซนไปเลยเว้ยสมมุติว่า ช่วงสอบอย่างเงี้ย เราก็จะไม่จับมันมารวมกัน
อืม
ช่วงที่สอบเราจะทำงานแล้วก็จะ เอาสอบให้มันสุดไปก่อนยกตัวอย่างแบบว่าสุดของเราก็คือ <laughs> เราอาจจะทิ้งโดดเรียนไปทั้งแบบทั้งเทอมเลยนะ
เออ
เพราะเรารู้ว่าวิชาเนี่ยมันเก็บคะแนนอาจจะเช็คชื่อสัก15คะแนนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็โดดทั้งเทอมไปแล้วก็แบบ
นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแบบก็เอาสอบให้แบบแม่นๆไปเลยในตอน final อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารอด
<laughs> อืม
เป็นด็อกบวกหรือว่า C ไปได้
แล้วแม่ก็ด่า
เออแม่ก็โอเคแม่เข้าใจแต่หลังๆเราก็
<laughs>
หลังๆมันมีพอขึ้นปีสามปุ๊บมันเป็นวิชาทำงานเยอะ
อืม
กลายเป็นว่าเราจะทำแบบสอบ final ไม่ได้แล้วสอบมันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บเราต้องทำงานส่งแบบเป็นช่วงๆอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
เออแล้วก็ต้อง แก้ปัญหาด้วยการทำแต่พอดีอ่ะ
อืม
เราบอกแม่ตั้งแต่ตอนก่อนเข้ามหาลัยแล้วว่าเกรดไม่ได้เยอะนะอะไรเงี้ยเออแล้วก็ทำแบบทำในระดับที่
อืม
ไม่ได้จะหวังเกียรตินิยมหรือว่าไม่ได้จะเอาใจอาจารย์อะไรเงี้ยทำแบบ
อืม
ไม่ได้สุดฝีมือด้วยไม่ได้แบบว่าเราเก่งของเราแต่ทำด้วยความรู้สึกว่าเนี่ยกูทำเผื่อที่กูจะไปทำงานด้วยนะ
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งแม่ก็ต้องเข้าใจว่าเออเราต้องมีเวลาเผื่อไปทำงานเพราะยังไง
อ๋ออืม
งานก็ต้องมีคุณภาพ
อืม
เรียนเกรดอาจจะห่วยได้แต่งานห่วยเนี่ยมันไม่ควรมันไม่ควรจะยอมอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืมก็คือตอนนี้ ยังเรียนไม่จบอย่างเงี้ยถ้าต่อไปแบบ เรียนจบแล้ว
อืม
ทำงานอย่างเงี้ยครับ
อืม
มีแบบแผนที่วางไว้ไหมครับว่า จะใช้ชีวิต โดยแบ่งเรื่องงานกับ การเงินหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยยังไงคืออย่างนักเขียนบางคนเขาก็จะเหมือนกับ เป็นฟรีแลนซ์ใช่ป่ะเขียนการ์ตูนอย่างเดียวบางคนก็จะรับจ็อบอื่นด้วยบางคนก็ยังเป็นพนักงานประจำอยู่
อืม อืม
แล้วก็ยังเขียนการ์ตูนไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ของสะอาดนี่มีแผนที่วางไว้หรือคิดไว้บ้างไหม
ก็ อย่าเขียนการ์ตูนอย่างเดียว
อืม
ก็อยากลองไฟดู ถ้าไม่ work
อืม
ก็หาทางไปเมืองนอก ส่วนไป work ที่เมืองนอก
เออ
ถ้าเมืองนอกไม่ work ก็กลับมาขายเต้าหวยมั้ง
<laughs>
<laughs> ไม่รู้เว้ยแต่ก็อยากลองเอา comic เนี่ยให้มันสุดก่อนเพราะ
อืม อ๋อ
เราก็รู้สึกว่าเออในเมื่อมันมายืนถึงจุดเนี้ยในตอนนี้แล้วอ่ะโอกาสมันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
อืม อืม
ถ้าจะไม่ไปให้มันสุดก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะจะมาแบบ
สุดนี่คือสุดยังไงครับ
ก็คือลองให้เต็มที่ก่อนว่าเราจะสามารถพา comic ไปได้ไกลสุดขนาดไหน
อืมคือจะมาเป็นอาชีพได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เราจะสามารถใช้ชีวิต ประกอบอาชีพได้ไหม
อืม
คุณภาพมันจะได้ไหม
อืม
เออเป็นที่ยอมรับได้ขนาดไหนอะไรเงี้ย
ที่ว่าจะหยุดนี่คือมันขนาดไหน มีจำกัดไว้ไหม
งานขายไม่ออกคนด่าเขียนอะไรของมึง
อ๋อ อืมอืมอืม
โลกเขาไปถึงไหนแล้วเขียนแต่การ์ตูนอยู่ได้อะไรเงี้ยเออก็กลับมาที่โลก ปลูกต้นไม้
อ๋อ สำหรับปีนี้ครับมีแผนอะไรที่แผนไว้บ้างไหม
ปีนี้ก็ปลายปีแล้วดิ ปีนี้หก ออกล้มเล่มหนึ่งเล่มครับแล้วก็
อืม
อาจจะหยุดเขียนการ์ตูนยาวไปเลยเพื่อจะเรียนให้จบ
อ๋อ
เออ
ปีหน้าคือขึ้นปีสี่
ใช่ขึ้นปีสี่มันอาจจะหนักมากอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เราก็มีโปรเจกต์ที่แบบวางไว้แล้วว่า
อืม
เราอยากจะทำ ในช่วง หลังจากเราเรียนจบอะ สักประมาณ3-4เล่ม
อืม
ถ้าสำนักพิมพ์ยัง
อืม
ไว้ชีวิตเราอยู่อะสมมติต่อให้งานขายไม่ออกแล้วพอ
<laughs>
จบ3-4เล่มนั้นเราอาจจะหยุดไปสักปีหนึ่ง
เพื่อ
น่าตันอะมีความรู้สึกว่าเออมันน่าถึงจุดอิ่มตัวแล้วก็ไปหาอะไรอย่างอื่น
อ๋อ อืม
เดินทางหรืออะไรเงี้ยหรือไป
อืม
ทำอาชีพกรรมกรหาประสบการณ์อะไรเงี้ย
อืมอืม
เอออาจจะไปนอก
อืม
แล้วค่อยมาเต็มที่น่าจะเป็นซีรีส์ว่ะนี่คือวางไว้เลยนะ
อืมอืมอืม
เออว่าจะมีรวมเล่มสักประมาณนี้
อืม
แล้วก็หยุด
อืม
แล้วก็ พยายามเพื่อจะปั้นซีรีส์สักเรื่องหนึ่ง
อืม
อืมนี่คือสุดของเราแหละประมาณนี้แหละมั้ง
อืมนี่คือ pattern ประมาณนี้
อืม
แล้วหลังจากที่ได้รับรางวัลไปเนี่ยมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม
ของเราก็ เปลี่ยนในแง่ว่าเอองานเรามันไปได้ไกลกว่าที่เราคิดว่ะเออนี่สำคัญมากเลยนะเพราะ
อืม
เอ้ยงานกูไปถึงตาของคนญี่ปุ่นได้ด้วยอะไร
คือมันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
ใช่ใช่มันกลายว่าสไตล์กากาของกูอะ
อืม
ไปถึงต่างประเทศได้เฉยเลยอะไรเงี้ย
อืม
คิดว่าทำให้คนทั้งโลกมั่นใจมากขึ้น
อืม
ว่าสไตล์กากาของทั้งโลกอะมันสามารถไปได้
เออเออ
เออ มันกลายเป็นว่า ศิลปะไม่ว่าจะ ห่วยจะดียังไง
มันก็คือศิลปะ
มันไปได้ถ้ามันไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมอะเหมือน
อ๋อ
เหมือนกระเทยที่อาจจะหน้าตาขี้เหร่แต่ฝรั่งอาจจะชอบอะไรเงี้ยถ้ามึงไปอยู่ในประเทศนั้น
อืมอืมเออเออ
อาจจะสวยขึ้นมาก็ได้
อืม
ศิลปะมันเป็นเรื่องแบบนั้นก็
อืม
เกิดความเข้าใจเรื่องนี้ขึ้นมาถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นมันก็ ดีตรงที่ หลังจากได้รับรางวัลแล้วก็ไม่ต้องอธิบายอีกเลยว่าเราทำอะไรอยู่
อืม
เหมือนรางวัลก็บอกหมดแล้วว่าเออสิ่งที่กูทำอยู่ทุกวันเนี้ยมันเป็นยังไงมันคืออะไร
อืมมันมีคนยอมรับและเข้าใจได้
ใช่ใช่เหมือนแบบ ถ้าแต่ก่อนเราพูดว่าเนี่ยเราเขียนการ์ตูนอยู่ครับ คนก็จะแบบอะไรมึงเขียนการ์ตูนอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบผมเขียนการ์ตูนอยู่ครับได้รางวัลมาจากญี่ปุ่นด้วยรางวัลหนึ่งโอ้โห
อืม จะได้เรื่องเหรอ เออ <laughs> พลิกกลับเลย
ยอดไปเลยอะไรเงี้ย เออก็แบบโอ้โหเขียนการ์ตูนไปถึงต่างประเทศได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยอืม
เออเออ ใช่ <laughs> ฝากอะไรถึงคนที่อยากเป็นนักเขียนการ์ตูนหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเออเขาเห็นสะอาดอย่างเงี้ยแล้วเขาชื่นชมอ่ะแล้วเขาอยากจะเอาเป็นแบบอย่างเงี้ยมีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่กำลังอยากจะไฟท์ ในรูปแบบแนวทางนี้คือนักเขียนรุ่นเด็กๆอาจจะยังไม่เห็นนะว่า pattern ของนักเขียนแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเกิดเขามาเจอสะอาดแล้วเขาเห็นว่าเออ pattern ประมาณเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตเขาเป็นประมาณนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อสิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย
อืม
ทั้งเรื่องการเรียนการจัดการชีวิตงานอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็น รูปแบบที่มันมาจาก พื้นฐานนิสัยเราก่อน
อืม
ซึ่งมันก็เกิดจากความที่ เราเข้าใจตัวเองก่อนว่าเออ
อืม
เราเป็นคนแบบนี้ เราเป็นคนต้องรอ
อืม
deadline ชนตูดก่อนถึงทำแต่ว่าไอ้ช่วงนั้นน่ะเราทำงานเร็วมาก
อืม อืม
เผลอๆจะทำได้ดีกว่าตอนที่เราค่อยๆทำด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้อ่ะเรามีก้อนนี้อยู่ปุ๊บเราก็จะวางเลยเออเราจะ วาง deadline ไว้ล่วงหน้าของก่อน deadline จริงนะ
อืม
เพื่อที่เราจะแบบได้รีบทำชนตูดแล้วเราจะได้ทำงานมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีเวลาว่างด้วยอะไรเงี้ยสำหรับการอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม ก็ต้องเริ่มจากความเข้าใจตัวเองว่าพื้นฐาน
คือต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบสไตล์แบบไหน
ใช่ ชอบสไตล์แบบไหนเราเป็นคนยังไงเราสามารถทำงานไปทุกอย่างพร้อมกันได้ไหมหรือว่าเราต้องทำกลับไปกลับมา
อืม
หรือว่าเราต้องจบทีละงานอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะเกิด กระบวนการขึ้นโดยอัตโนมัติ
อ
อืมื
ม
การที่เราทำงานเนี้ยก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ เกิดจากนิสัยเราก็อยู่ที่ว่ารูปแบบของเขาอะเขาเป็นคนนิสัยยังไงอย่างเงี้ยก็สร้างรูปแบบของเขาขึ้นมา
อืม อืม
ซึ่งมันก็ต้องพัฒนาตลอดเวลาไง
อืม
เพอชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนตลอดเวลา
ให้กำลังใจนักเขียนหน้าใหม่เลยครับ
ก็วงการยังต้องการงานดีๆเยอะแล้วว่านะ
อืม
ต้องการงานที่หลากหลายอีกเยอะ
อืม
ก็อาจจะอยู่ลำบากแหละแต่มันก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆป่ะ
อืมใช่คือตอนนี้วงการนี่
เออ
ดีกว่าเดิมเยอะ
ใช่ถึงเราจะบ่นใช่ไหมแต่ว่าแต่ก่อนก็ลำบากกว่านี้เยอะแล้วเขาก็ไม่ค่อยบ่นด้วย
อืม อืม อืม
เออ ก็แหละถ้าสมมติว่ารักจริงอ่ะ ก็มาครับดีครับอยากอ่านงานใหม่ๆ
อืม
อืม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ